ลองนึกภาพสินทรัพย์ทางการเกษตรนะครับ ที่ปลูกแค่ครั้งเดียว แต่กลับสร้างรายได้ให้เราได้นานถึง 20 ปี ย้ำว่า 20 ปีเต็มๆ และในทุกๆวันที่มันเติบโต มันยังทำหน้าที่เป็นเหมือนเครื่องฟอกอากาศที่มีชีวิต ที่มีประสิทธิภาพสูงกว่าป่าไม้ทั่วไปถึง 4 เท่า เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันนะครับ แต่มันคือศักยภาพที่ซ่อนอยู่ในไผ่สายพันธุ์หนึ่ง ที่ชื่อว่าไผ่ซางหม่น สินทรัพย์สีเขียวที่จะเข้ามาเปลี่ยนนิยามของการทำเกษตรในบ้านเราไปเลย
ตัวเลข 4 เท่าเนี่ยไม่ใช่การพูดลอยๆนะครับ แต่มันมาจากผลการวิจัยที่ยืนยันแล้วว่า มวลชีวภาพของไผ่ซางหม่นเนี่ยมันสามารถกักเก็บคาร์บอนได้ในอัตราที่สูงกว่าไม้ยืนต้นทั่วๆไปอย่างเห็นได้ชัดเลย ไม่ใช่แค่นั้นนะ มันยังปล่อยออกซิเจนกลับสู่ชั้นบรรยากาศได้มากกว่าถึง 35%นี่คือกลไกธรรมชาติที่ทำงานได้ดีมากจนเราอาจจะเรียกมันว่าเป็นโรงงานฟอกอากาศที่มีชีวิตก็คงไม่ผิดครับ
ในโลกของการทำเกษตรที่ราคาผลผลิตมันผันผวนตลอดเวลาเนี่ย การมีแหล่งรายได้ที่มันนิ่ง มันมั่นคง นานถึง 20 ปีจากการลงแรงปลูกแค่ครั้งเดียว ถือเป็นความได้เปรียบที่มหาศาลมาก ไผ่ซางหม่นไม่ได้ให้ผลผลิตแค่ปี 2 ปีแล้วจบนะครับ แต่มันคือการสร้างระบบนิเวศทางเศรษฐกิจขึ้นมาในที่ดินของเราเอง ที่จะสร้างเงินสดให้เราได้ต่อเนื่องไปอีกเกือบชั่วอายุคนเลยทีเดียว
เพราะฉะนั้นคำถามสำคัญที่เราต้องคิดตามกันให้ดีๆ ก็คือ ตกลงแล้วไผ่ซางหม่นเนี่ยมันเป็นแค่พืชผลที่เราปลูกไว้รอเก็บเกี่ยว หรือจริงๆ แล้วมันคือสินทรัพย์เชิงนิเวศ ที่มูลค่าของมันเพิ่มขึ้นในทุกๆวัน ทั้งจากการขายลำไม้ ขายหน่อไม้ ไปจนถึงมูลค่าที่อาจจะมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าอย่างคาร์บอนเครดิต การมองให้ทะลุไปถึงแก่นของมันตรงนี้แหละครับ คือกุญแจสำคัญที่จะปลดล็อกศักยภาพสูงสุดของมันออกมา
เพื่อจะหาคำตอบเรื่องนี้ เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวทั้งหมดของไผ่ซางหม่นกัน เริ่มตั้งแต่ที่มาของมันในฐานะเพชรแห่งล้านนา ไปถอดรหัสเครื่องจักรใต้ดินที่เป็นหัวใจของการเติบโต เปิดดู 4 กระแสรายได้ที่มันสร้างขึ้นมาได้ แล้วก็ไปดูแผนการจัดการในสวนจริง ๆ และท้ายที่สุดเราจะมองไปข้างหน้ากันว่า อนาคตของไผ่จะเป็นคำตอบให้กับเราได้ยังไง สินทรัพย์ดีๆ ทุกชิ้นเนี่ยล้วนมีที่มาที่ไป มีประวัติของมัน ไผ่ซางหม่นก็เหมือนกันครับ เราจะย้อนกลับไปดูจุดกำเนิดของมันในฐานะเพชรแห่งล้านนา เพื่อให้เข้าใจว่าทำไมไผ่สายพันธุ์นี้ถึงมีคุณสมบัติที่พิเศษกว่าไผ่ชนิดอื่นๆ ชื่อทางวิทยาศาสตร์ของเขาคือ Dendrocalamus sericeus Munro นะครับ แต่ถ้าไปถามคนในพื้นที่ภาคเหนือเนี่ย เขาจะรู้จักกันในชื่อไผ่ซางหม่น หรือบางทีก็เรียกไผ่นวลราชินี มันเป็นสายพันธุ์พื้นเมืองแท้ๆ เลยนะครับ ที่ธรรมชาติกับภูมิปัญญาชาวบ้านได้ช่วยกันคัดเลือกมาเป็นร้อยๆ ปี จนมันปรับตัวเข้ากับดินฟ้าอากาศของแถบล้านนาได้อย่างสมบูรณ์แบบ โดยเฉพาะในจังหวัดเชียงใหม่ แพร่ แล้วก็ลำปาง คุณสมบัติที่โดดเด่นของมันนี่แหละครับ ที่ทำให้คนยกย่องให้เป็นเพชรแห่งล้านนา แล้วอะไรล่ะ ที่ทำให้มันมีค่าในเชิงพาณิชย์ ก็คือลักษณะทางกายภาพพวกนี้แหละครับ อย่างแรกเลยคือความสูง 25-30 เมตร ซึ่งมันหมายถึงมวลชีวภาพต่อไร่ที่สูงมาก ความหนาของเนื้อไม้ก็สำคัญ 1.5-3 เซนติเมตรนี่ให้ความแข็งแรงไม่แพ้ไม้เนื้อแข็งบางชนิดเลย แต่ที่สำคัญที่สุดสำหรับคนปลูก คือลำต้นมันตรงสวย ไม่มีหนาม แล้วก็มีกิ่งแขนงน้อยมาก ซึ่งทั้งหมดนี้ช่วยลดต้นทุนค่าแรงในการจัดการสวน และตอนเก็บเกี่ยวไปได้แบบมหาศาลเลยครับ โอเค พอเราเข้าใจลักษณะภายนอกของมันแล้ว คราวนี้เราจะเจาะลึกลงไปใต้ดินกันบ้างครับ เพื่อไปดูกลไกสำคัญ หรือที่ผมอยากจะเรียกว่า เครื่องจักรชีวภาพที่เป็นหัวใจของความสำเร็จในการเติบโตของมัน ความลับของมันอยู่ใต้ดินครับ ในระบบที่เรียกว่าเหง้าแบบรวมกอ หรือ Sympodial Rhizome ให้เรานึกภาพว่ามันคือศูนย์บัญชาการใต้ดิน ที่จะผลิตลำต้นใหม่ออกมาอย่างเป็นระเบียบ ค่อยๆ ขยายกอออกไปรอบๆ ซึ่งมันต่างจากไผ่ประเภทเหง้าเลื้อย หรือที่เรียกว่าไผ่รัน ที่เหง้ามันจะเลื้อยไปทั่วแบบไม่มีทิศทาง การที่มันโตเป็นกอแบบนี้ทำให้เราควบคุมพื้นที่ปลูกได้ง่าย วางแผนการจัดการได้แม่นยำมาก วงจรการเติบโตของมันเนี่ยเปรียบไปก็เหมือนสายพานการผลิตที่มีชีวิตเลยครับ ในแต่ละปีโรงงานใต้ดินที่ว่านี้จะส่งหน่อไม้ออกมา ซึ่งจะโตเต็มความสูงในเวลาแค่ไม่กี่เดือน แล้วก็จะใช้เวลาอีก 3 ปีในการสร้างเนื้อไม้ให้แข็งแรงจนได้คุณภาพสูงสุด พอต้นไหนอายุครบ 3 ปี มันก็คือผลิตภัณฑ์ที่พร้อมส่งมอบ การที่เราตัดลำแก่ออกไป มันจึงไม่ใช่แค่การเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับ แต่มันคือการบำรุงรักษาระบบ คือการเปิดพื้นที่ให้ลำรุ่นใหม่ได้โตขึ้นมา เป็นการบริหารจัดการสินทรัพย์ที่มีชีวิตอย่างแท้จริง เอาละครับ เมื่อเราเข้าใจตัวสินทรัพย์และกลไกการผลิตของมันแล้ว ตอนนี้เราจะมาวิเคราะห์ส่วนที่สำคัญที่สุดสำหรับคนที่จะลงทุน นั่นก็คือ เราจะสร้างกระแสรายได้จากสินทรัพย์ชีวภาพชิ้นนี้ได้ยังไงบ้าง ถ้าเรามาดูตัวเลขต้นทุนต่อไร่เนี่ยจะเห็นเลยว่า ภาระการลงทุนส่วนใหญ่มันจะหนักแค่ในปีแรกเท่านั้นครับ อยู่ที่ประมาณ 30,000 ถึง 34,000 บาท ซึ่งค่าใช้จ่ายหลักๆ ก็จะเป็นค่าต้นพันธุ์กับค่าระบบน้ำ แต่ตัวเลขที่น่าสนใจที่สุดมันอยู่ตรงนี้ครับ คือระยะเวลาคืนทุน หรือ break even point อยู่ที่ 3-4 ปีเท่านั้นเอง ซึ่งสำหรับสินทรัพย์ที่สร้างรายได้ต่อเนื่องไปอีกเกือบ 20 ปีเนี่ย อัตราการคืนทุนระดับนี้ต้องบอกว่าน่าสนใจมากในเชิงการลงทุนครับ จุดแข็งของโมเดลธุรกิจไผ่ซางหม่น คือมันมีการกระจายความเสี่ยงผ่านแหล่งรายได้ถึง 4 ทางด้วยกัน 1. คือรายได้หลักจากการขายลำไม้ซึ่งเป็นตลาดที่มีอยู่แล้ว 2. คือรายได้เสริมที่สร้างเงินสดหมุนเวียนเร็วจากการขายหน่อไม้ 3. คือรายได้จากการขยายกิจการด้วยการขายกิ่งพันธุ์ และ 4. ซึ่งเป็นรายได้แห่งอนาคตเลย คือคาร์บอนเครดิตครับ หนึ่งในตลาดหลักของลำไผ่ซางหม่นก็คืออุตสาหกรรมการเพาะเลี้ยงหอยชายฝั่งครับ ด้วยความที่ลำมันตรง แข็งแรง แล้วก็ทนทานต่อน้ำเค็มได้ดีกว่าไผ่บางชนิด มันเลยกลายเป็นวัสดุที่เหมาะมากสำหรับทำหลักเลี้ยงหอยแมลงภู่และหอยนางรม นี่คือตลาดเฉพาะกลุ่ม หรือ niche market ที่มีความต้องการสม่ำเสมอ และให้ราคาค่อนข้างดี โดยลำขนาดมาตรฐาน 6 เมตรเนี่ยสามารถขายได้ตั้งแต่ 50 ไปจนถึง 120 บาทเลยครับ ส่วนรายได้จากหน่อไม้ ต้องบอกว่านี่คือตัวที่สร้างสภาพคล่องในแต่ละปีเลย พอกอไผ่อายุได้ 3 ปีขึ้นไปนะครับ มันจะกลายเป็นเครื่องจักรผลิตหน่อไม้คุณภาพดี ที่สำคัญคือไม่ขม ให้ผลผลิตได้ถึง 40 หน่อต่อกอต่อปี ถ้าเราคำนวณง่ายๆนะครับ ที่น้ำหนักเฉลี่ยหน่อละ 1.5 กิโลกรัม แล้วก็ราคาขายส่งขั้นต่ำกิโลละ 30 บาท กอเดียวเนี่ยสามารถสร้างรายได้จากหน่อไม้ได้ถึง 1,800 บาทต่อปี ซึ่งถือเป็นรายได้เสริมที่สำคัญมากจริง ๆ และนี่ครับ คือแหล่งรายได้ที่กำลังจะเปลี่ยนเกมโดยสิ้นเชิง ประสิทธิภาพในการดักจับคาร์บอนที่สูงกว่าต้นไม้ทั่วไปถึง 4 เท่าทำให้สวนไผ่ซางหม่นไม่ได้เป็นแค่พื้นที่เกษตรอีกต่อไป แต่มันเป็นสินทรัพย์คาร์บอน หรือ carbon asset ที่สามารถเข้าร่วมในตลาดคาร์บอนเครดิตภาคสมัครใจของไทย หรือ TVER ได้ในอนาคต นี่คือการเปลี่ยนมวลชีวภาพที่เติบโตในสวน ให้กลายเป็นรายได้จากกระแสของโลกที่กำลังใส่ใจเรื่องสิ่งแวดล้อมครับ แต่แน่นอนครับว่าศักยภาพทั้งหมดที่เราพูดกันมาเนี่ยมันจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าขาดการจัดการที่เป็นระบบ ตอนนี้เราจะเปลี่ยนจากทฤษฎีไปสู่ภาคปฏิบัติการ เพื่อจะไปดูว่าแผนการทำงานและการลดความเสี่ยงในสวนไผ่จริง ๆ แล้วเนี่ยมันมีหน้าตาเป็นยังไง ปฏิทินการจัดการสวนไผ่ซางหม่นเนี่ยหัวใจสำคัญของมันคือการทำงานตามฤดูกาลครับ ช่วงแล้งต้นปี มกราถึงกุมภาคือเวลาที่เราจะเข้าไปตัดสางลำแก่อายุเกิน 3 ปีออก เพื่อเปิดทางให้หน่อใหม่ได้ขึ้นมา พอฝนแรกมาช่วงเดือนพฤษภา ก็เป็นจังหวะเหมาะที่จะให้ปุ๋ยอินทรีย์ เพื่อเร่งการแตกหน่อ และก็ให้อีกครั้งตอนปลายฝนช่วงเดือนตุลา เพื่อให้มันสะสมอาหารไว้ในเหง้าสำหรับปีถัดไป ส่วนเรื่องการจัดการน้ำในหน้าแล้ง อันนี้คือปัจจัยชี้ขาดเลยนะครับ โดยเฉพาะในปีแรก ๆ เพื่อให้ได้ผลผลิตที่ดีที่สุดเนี่ย เราต้องเข้าใจทั้งสิ่งที่ควรทำและข้อผิดพลาดที่ต้องเลี่ยงให้ได้เนี่ย หัวใจสำคัญเลยคือเรื่องน้ำครับ ไผ่ซางหม่นชอบความชื้น แต่เกลียดน้ำขัง เพราะฉะนั้นการเลือกพื้นที่ดอนที่ระบายน้ำดีคือด่านแรกเลย ข้อผิดพลาดที่เจอบ่อยที่สุดคือ การปล่อยให้ดินแห้งในช่วง 3 เดือนแรกหลังปลูก ซึ่งเป็นช่วงที่มันกำลังสร้างราก ถ้าขาดน้ำช่วงนี้อาจจะตายได้เลย การคลุมดินด้วยฟางหรือเศษใบไม้จึงจำเป็นมาก อีกข้อผิดพลาดที่เห็นบ่อยๆ ก็คือการเสียดาย ไม่กล้าตัดแต่งกอ ปล่อยให้กอมันแน่นทึบเกินไป ผลก็คือแสงแดดส่องไม่ถึง เกิดโรคได้ง่าย แล้วหน่อที่ออกมาก็จะมีขนาดเล็ก การจัดการที่ดีคือการสร้างสมดุลครับ ให้ปุ๋ยเพื่อการเติบโต แล้วก็ตัดแต่งเพื่อให้กอโปร่งอยู่เสมอ สุดท้ายนี้เราจะมาสรุปภาพรวมทั้งหมด แล้วก็มองไปข้างหน้ากันครับ เพื่อจะประเมินว่าอนาคตของสินทรัพย์สีเขียวชนิดนี้ ในภาพรวมของการเกษตรไทยจะเป็นอย่างไรต่อไป หัวใจสำคัญที่ต้องย้ำกันอีกครั้งก็คือ แม้ไผ่ซางหม่นจะมีศักยภาพสูงมาก แต่มันไม่ใช่พืชวิเศษที่ปลูกและปล่อยทิ้งได้นะครับ มันเป็นเครื่องมือที่ทรงพลัง แต่ความสำเร็จจะขึ้นอยู่กับคนใช้ ศักยภาพทางพันธุกรรมของมันจะแสดงออกมาได้เต็มที่ ก็ต่อเมื่อมันปลูกในระบบนิเวศที่เหมาะสม ซึ่งก็หมายถึงดินที่มีอินทรีย์วัตถุ มีการจัดการน้ำที่ดี และมีการให้ธาตุอาหารที่สอดคล้องกับวงจรชีวิตของมัน
โดยสรุปแล้ว ไผ่ซางหม่นจึงไม่ใช่แค่พืชเศรษฐกิจธรรมดาธรรมดาครับ แต่มันเป็นเหมือนสะพานที่เชื่อมระหว่าง ความมั่นคงทางการเงินของเกษตรกร กับความยั่งยืนของโลกใบนี้ มันคือการลงทุนที่ผลตอบแทนไม่ได้วัดค่าเป็นแค่ตัวเงินในบัญชีธนาคาร แต่มันยังวัดได้จากคุณภาพของอากาศที่เราทุกคนใช้หายใจร่วมกัน